سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป้าหมายแห่งความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทำให้เรานั้นประสบกับความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องครับ สำนวนภาษาอาหรับคำว่า อัลญะซา มินยินซิลอามัล คือบทสรุปของการทำความดีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความมั่นใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนความดีให้กับเรา และคือบทสรุป ของคนที่ทำความชั่วประพฤติผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนในสิ่งที่ไม่ดีให้กับเขา นี่คือสิ่งที่ เราทั้งหลายนั้นอีมาน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นอะมาลุสซอลิฮะห์ การงานที่ดี ด้วยกับเนียดที่ดี ด้วยกับการทำตามรูปแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การงานของเขานั้นจะได้ ตอบแทนผลรางวัล จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอายะห์อัลกุรอาน หลายต่อหลายอายะห์ในคัมภีร์ของพระองค์ เป็นคำตอบให้กับพวกเราได้ว่า ไม่ว่าใครจะทำดีแค่ไหนก็แล้วแต่ หรือ ไม่ว่าใครจะทำชั่วแค่ไหนก็แล้วแต่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนแก่เขา ถ้าไม่ได้ตอบแทนในโลกดุนยา ถ้าไม่ได้ลงโทษในโลกดุนยา ในโลกแห่งอาคิเราะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทน กับเขาอย่างแน่นอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าฮัลญะซาอุลอิห์ซานอิลลัลอิห์ซาน จะมีการตอบแทนความดีใดเล่า นอกจากความดี เพราะฉะนั้นผลแห่งการทำความดี สิ่งที่เราจะได้รับก็คือการตอบแทนความดี มันอามิลซอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมิน ใครที่ปฏิบัติการงานที่ดี ไม่ว่าเขาจะเป็นชาย หรือเขาจะเป็นหญิงก็ตาม เขาเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละนุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะตัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี วะละนัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอัฮซะนิมากานูยะมะลูน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนรางวัลให้กับพวกเขา อันเนื่องมาจากความดีที่พวกเขาได้กระทำในการงานของเขา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้กับเรา ส่วนคนที่ทำชั่วต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอย่าได้หลงระเริงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ลงโทษ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาความผิดกับฉัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะปล่อยให้ฉันอยู่ในโลกดุนยาโดยการทำความชั่วนี้ไปตลอดไม่เห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษอะไรกับฉันเลย สิ่งนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะถ้าหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ลงโทษเขาในโลกดุนยา ในโลกแห่งอาคิเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประวิงเวลาไว้สำหรับการลงโทษของเขา หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราพระองค์จะลงโทษเราในดุนยา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวะมันอารอดะอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันดอนกา ใครที่ผินหลังให้กับอายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับการรำลึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จะให้เขาอยู่ในดุนยานี้อย่างคับแค้น การอยู่ในโลกดุนยานี้อย่างคับแค้นคือความขัดสน คืออุปสรรค คือสิ่งที่เราได้รับบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เราไม่เคยมองย้อนกลับไปเลยว่าเหตุผลใดที่เราอยู่อย่างคับแค้นในโลกดุนยา เป็นเพราะเราทิ้งชะรีอะติลลาห์หรือเปล่า เป็นเพราะเราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า เป็นเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่า อัลลอฮ์จึงทดสอบเรา อัลลอฮ์จึงลงโทษเรา อัลลอฮ์จึง ไม่เมตตาเราในกิจการงานในโลกดุนยาของเรา แต่ถ้าหากว่าเราลองย้อนกลับมาดูอายะห์อัลกุรอานนี้สักนิด เราจะพบคำตอบว่าสาเหตุที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราอยู่ยังมีอุปสรรค อันเนื่องมาจากเราผินหลังให้กับกุรอาน เราผินหลังให้กับอายะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลานะฮชุรุฮูเยามัลกิยามะฮ์ อะมา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสต่อว่าพระองค์จะชุบชีวิตเขาคนนั้น ขึ้นมาในวันกิยามะฮ์ในสภาพที่เขานั้นตาบอด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนสิ่งที่เขาผินหลังให้ด้วยการตาบอด อันเนื่องมาจากการงานของเขา รู้ไหมครับการงานของเขานั่นคืออะไร การงานของเขาก็คือไม่เอาสิ่งที่เป็นชะรีอะติลละห์ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเขา เพราะฉะนั้น นี่คือผลตอบแทนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนกับผู้ที่ผินหลังให้กับอัลลอฮ์ กอละร็อบบี คนที่ทำให้ถูกตาบอด เขาก็จะถามต่อพระผู้อภิบาลของเขาว่าลิมะ ฮะชัรตะนีอะมา เพราะเหตุใดครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทำให้ฉันนั้นตาบอด วะกอดกุนตุบะซีรอทั้งๆที่ในโลกดุนยานี้ฉันเป็นคนที่ตาดีสายตาของฉันดีฉันไปไหนมาไหนได้ฉันมองเห็น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันตาบอดเพื่ออะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่ากอละกะซาลิกะอะตัตกะอายาตุนาฟะนะซีตะฮา ดังกล่าวนี้แหละ คือสิ่งตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ให้กับท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อายะห์ต่างๆมากับท่าน แต่ว่าท่านนั้นลืม ท่านหลงลืมที่จะปฏิบัติ ท่านหลงลืมที่จะเรียนรู้ท่านหลงลืมในการที่จะเอาใจใส่ท่านหลงลืมในการที่จะนำมันไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน สิ่งที่เป็นอายะห์อัลกุรอานเป็นเครื่องหมายที่ดีที่สุดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยิ่งใหญ่ อัลลอฮฺทรงใช้อัลลอฮฺทรงห้ามแต่เรากลับฝ่าฝืนนั่นเท่ากับว่าเรานั้นลืมอายัดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลืมเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวะกะซาลิกะเยามะตุนซา พอถึงวันนี้เนี่ยแหละ ฉันจะลืมท่านบ้าง เพราะในโลกดุนยาฉันบอกกับท่านแล้ว ฉันให้สิ่งที่เป็นเครื่องหมาย สิ่งที่เป็นคุณธรรมจริยธรรม รัฐธรรมนูญในการดำเนินชีวิตรูปแบบการดำเนินชีวิตต่างๆกุรอานทั้งเล่ม ฉันให้กับท่านมาแล้วแต่ท่านลืมในการที่จะให้ความสำคัญกับมันเพราะฉะนั้นในวันนี้ฉันจะลืมท่านบ้าง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ผลตอบแทน เหมือนกับการกระทำของเรา ท่านลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ลืมท่านท่านผินหลังให้กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ผินหลังให้กับท่านเพราะฉะนั้นจะไม่มีความเมตตาใดๆเลยเกิดขึ้นกับคนที่ผินหลังให้กับองค์การของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งที่ เรามัก จะมองข้าม คือความดีที่เราทำแล้วไม่ได้อะไรเลย แต่พี่น้องลองมาดูอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้ ไม่มีหรอกครับว่าใครที่ทำความดีแล้วจะไม่ได้ดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมินค็อยรินตะยิดูฮุอินดัลลอฮิฮุวะค็อยรอ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่พวกท่านนั้นได้ จ่ายมันออกไป สิ่งใดก็แล้วแต่ที่พวกท่านนั้นได้ทำมันไว้ เพื่อตัวของพวกท่านเองในการปฏิบัติคุณงามความดี ท่านก็จะได้พบกับมัน ไม่ช้าก็เร็ว ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ก็จะให้ท่านได้รับในโลกดุนยาแต่ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประวิงไว้ในสิ่งนั้นเพื่อเป็นการทดสอบท่านจะได้รับในโลกแห่งอาคิเราะห์ วะฮุวะอะซอมุอัจรอและสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมผลตอบแทนให้กับท่านเอาไว้ในความดีต่างๆที่ท่านได้กระทำมันคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ มันคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับท่านเพราะฉะนั้นอย่าได้ท้อแท้เวลาเราทำความดี เราทำความดีบางครั้งไม่มีใครเห็นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ เราทำความดีบางครั้งเนี่ย เมื่อไหร่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ ดุอาของฉัน ขอเท่าไหร่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังไม่ไม่เคยให้กับฉันสักทีในสิ่งที่ฉันปรารถนาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประวิงเวลาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวว่าให้กับท่านแล้วท่านจะเหลิง ท่านจะเลิกขอ เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ ที่ท่านทำเป็นความดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนกับท่านอย่างแน่นอน อัลญะซาอุมินญินซิลอามันอีกประการหนึ่งก็คือ การกระทำของเรา เป็นสาเหตุ ที่ก่อให้เกิดความเสียหาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ซอฮารัลฟะซาดุฟิลบัรริวัลบะฮริบิมากัซบัตไอดินนาส ความเสียหายที่เกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำ ทั้งบนบกและในทะเล ล้วนแล้วแต่เป็นการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น เราปฏิเสธไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นจากความเสียหาย สิ่งแวดล้อม มลภาวะต่างๆความ สกปรก เชื้อโรค การแพร่ระบาดของโรคต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของมนุษย์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้ ลิยูซีกะฮุมบะดัลลซี อามิลูละอัลละฮุมยัรญิอูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เรานั้นได้ลิ้มรส ซึ่งผลงานที่เราได้กระทำ และหวังว่า พวกท่านทั้งหลาย จะสำนึกผิดจะกลับเนื้อกลับตัวจะไม่ทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายอีก เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมา มลภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าคิดย้อนกลับไปมันไม่ได้เกิดขึ้นจากฝีมือใคร มันเป็นสิ่งที่เราทำกับโลกของเราเอง เราทำกับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรามาเป็นผู้ที่ปกปักรักษา เพราะฉะนั้นเราอย่าได้ไปโทษใครนี่คือผลตอบแทนอันเนื่องมาจากการกระทำของเราเองเราจงยอมรับในสภาพเราจงย้อนกลับมาดูสิ่งที่เราทำเพื่อที่จะปรับปรุงและแก้ไขในสิ่งที่เราทำ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ สาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากตัวเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะลงโทษเรา บางครั้งสิ่งต่างๆที่เราฝ่าฝืน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการที่จะทำให้มันเป็นเรื่องปกติแต่มันไปขัด กับสิ่งที่ฮาลาลและฮารอมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติเอาไว้ บางคนทำจนเกิดความเคยชิน จนกระทั่งสิ่งที่ฮารอมกลายเป็นสิ่งที่ฮาลาล สิ่งที่ฮาลาลกลายเป็นสิ่งที่ฮารอมพี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนี้เป็นการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งจะทำให้ผู้ที่เปลี่ยนกฎเกณฑ์นั้นกลายสภาพจากการเป็นมุสลิมเป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการทำความดีเราจะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่ดีและการทำความชั่วเราก็จะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่ไม่ดีอย่างแน่นอนอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.